หมอหมูสู้มะเร็ง ปั่นจักรยานถึงจังหวัดยะลาแล้วพร้อมรับบริจาคเงินช่วยผู้ป่วยมะเร็งยากไร้ เผยล่าสุดมียอดรับบริจาคทั้งหมด 1,197,656 บาท วันที่ 24 มีนาคม 2566 นายแพทย์อนิรุทธ นิรนาถหรือ หมอหมู ศัลยแพทย์มะเร็งวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านมะเร็งเต้านมผู้ริเริ่มโครงการปั่นจักรยานระดมทุนทั่วประเทศทั้ง 77 จังหวัดเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งยากไร้ที่ได้รับความลำบากและขาดแคลนฐานะด้านการเงินตามโรงพยาบาล 9 แห่งทั่วภูมิภาคและเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลบรมนาถบพิตรล่าสุดหมอหมูและนักปั่นจิตอาสาซึ่งป่วยด้วยโรคมะเร็งลำไส้ได้ร่วมกันปั่นจักรยานออกจากจังหวัดปัตตานีและมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดยะลาโดยใช้เส้นทาง 418 ระยะทางกว่า 30 กิโลเมตร ทั้งนี้ระหว่างทางเข้าตัวเมืองยะลาทางชมรมจักรยานจังหวัดยะลาได้ร่วมปั่นจักรยานต้อนรับพร้อมกับนำคณะเข้าศาลากลางจังหวัดยะลาเข้าพบนายสุพจน์รอดเรืองณหนองคายผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและส่วนราชการภายในศาลากลางจังหวัดยะลาจากนั้นได้ไปยังโรงพยาบาลยะลาเพื่อระดมการรับบริจาคเงินสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ยากไร้และขาดแคลน จากการสอบถามหมอหมูเผยว่าจังหวัดยะลาเป็นจังหวัดที่ 73 ซึ่งยังเหลืออีก 4 จังหวัดจะครบทั่วทั้งประเทศไทยในกิจกรรมปั่นจักรยานระดมทุนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งที่ขาดแคลนในโรงพยาบาลต่างๆตามที่โรงพยาบาลพิจารณาเห็นสมควรให้การช่วยเหลือหลังจากที่ได้นำเงินไปมอบให้ภายใต้ชื่อโครงการรวมใจไทยต้านภัยมะเร็งซึ่งโครงการดังกล่าวได้เริ่มต้นปั่นจักรยานโดยถือฤกษ์มหามงคลวันที่ 5 ธันวาคม 2565 เป็นวันเริ่มต้นโดยปั่นมาแล้วทั้งหมด 72 จังหวัดซึ่งจะครบทั้ง 77 จังหวัดที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีและเป็นจังหวัดสุดท้ายของโครงการ อย่างไรก็ตามขอฝากประชาสัมพันธ์โครงการหมอหมูสู้มะเร็งเพื่อให้โครงการได้บรรลุเป้าหมายให้ได้มากที่สุดนอกจากนี้ผู้ที่สนใจสามารถร่วมบุญบริจาคได้ที่ Facebook หมอหมูสู้มะเร็งเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยมะเร็งยากไร้สำหรับยอดบริจาคล่าสุดณวันที่ 25 มีนาคม 66 มียอดรับบริจาคทั้งหมด 1,197,656 บาท